สวัสดีตอนเย็นๆครับ ขณะนี้อยู่ที่ตลาดย่าโมโคราชนะครับ พอดีจะมาหาดูกับคงกับข้าว ซื้อพวกผัก ซื้อพวกอะไรไว้ตุนสักหน่อยนะครับ ตอนเย็นๆ จะมีพวกตลาดเย็นที่ขายอาหารหน้าตลาดนะครับ ลองไปชมดูว่ามันจะมีอะไรที่น่าทานไหมนะครับ ลองตามไปเลยครับ ร้านขายของพวกนี้ทางตลาดเขาจะขายตอน 6 โมงขึ้นไปถึง 4-5 ทุ่มนะครับ มันก็จะมีอาหารหลากหลายนะครับ ลองเดินชมไปดูนะครับ มีพวกของกิน ก็มีอาหารทั้งของกินเล่น ทั้งอาหารกับแกล้ม ร้านส้มตำก็มีนะครับ ก็มีอาหารหลากหลายนะครับ คุยกับป๋าเลยแหละ เดี๋ยววันที่ 18 จะไปนั่นให้แก <laughs> ฮะ โอ้ย ว่าจะมาซื้อผักซื้อหญ้าไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปนิดหน่อย <laughs> พอดีเจอเจ้าของที่รายใหญ่ ก็เลยแวะคุยทักทายกับแก
อ้าว เนี่ยเลยเหรอ
ข้าวขาหมูก็น่าอร่อย
อันนี้ไม่เอาเลย อันนี้ไม่เอาเลย
ก็จะประมาณนี้เลยครับ หลากหลาย
อ๋อ ถ้าผักต้องสุกนู่นเลย
สวัสดีครับเสี่ยน้อย สวัสดีครับ มาซื้อกับข้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายนี่ก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยด้วย
ขายก่อนได้ตังค์เก็บตังค์
นี่ร้านพักพวกกันนะฮะ ขายหอยนานึ่ง ก้อยหอยน่าอร่อยน่าอร่อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ที่ตลาดย่าโมนะครับ ลอตเตอรี่เสี่ยงโชคก็มี ก็จะประมาณนี้แหละครับ
ตัวเท่าไหร่อะ
ถ้าใครเบื่อไม่อยากทำกับข้าว ก็มาแวะตลาดย่าโม ซึ่งขายอาหารพวกนี้ก็จะช่วงตั้งแต่ 6 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปหาซื้อพวกผัก ก็ขอยุติ การถ่ายวิดีโอในตลาดย่าโมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตหาซื้อผงซื้อผัก เอาไว้ทำกับข้าวกินพรุ่งนี้หน่อย
อะไรดีครับ
ใส่ โอเคครับ ขอยุติเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ